เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในสหรัฐบรรยากาศที่นี่เงียบสงบเต็มไปด้วยบ้านเรือนที่มีสนามหญ้าสีเขียวเรียงรายอยู่สองข้างถนนชุมชน แห่งนี้ดูเป็นมิตรแต่ภายในกลับซ่อนความ อคติและความลับบางอย่างที่ไม่มีใครกล้า เปิดเผยบนถนนเส้นหนึ่งบ้านสีขาวขนาดกลาง ตั้งอยู่ติดกับบ้านอิฐแดงหลังเก่าเจ้าของ บ้านอิฐแดงคือชายวัย หกสิบสอง ปีชื่อว่า มิสเตอร์โดนัลเฮนี่เขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปลดเกษียณแล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ เพียงลำพังตั้งแต่ภรรยาเสียชีวิตเมื่อสิบปีก่อนมิสเตอร์เฮนรี่เป็นคนเจ้าระเบียบ มักจะเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้าน เสมอเขาไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงและมีนิสัย ที่ดูจะเหยียดเชื้อชาติอย่างเห็นได้ชัด ฝั่งตรงข้ามบ้านของเขามีคู่รักหนุ่มสาว เพิ่งย้ายเข้ามาอีวานและเอลิซาเบธโจนทั้งสองคนเป็นนักกฎหมายพวกเขาดูเป็นคนใจดีและ พยายามเข้ากับเพื่อนบ้านแต่ทุกครั้งที่อีวานเดินผ่านมิสเตอร์เฮนรี่จะจ้องมองเขา ด้วยสายตาเย็นชามีบางอย่างเกี่ยวกับชาย หนุ่มที่ทำให้มิสเตอร์เฮนรี่ไม่ชอบใจแม้ จะไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนก็ตามค่ำวันหนึ่ง บ้านของอีวานเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงดนตรีอ่อนๆพวกเขากำลังเตรียมงานแต่งงานอย่างเรียบง่ายมีแขกจำนวนหนึ่งมารวม ตัวกันที่สวนหลังบ้านไฟประดับระยิบระยับ อลิซาเบธสวมชุดกระโปรงสีขาวเรียบง่ายยืน คุยกับเพื่อนๆด้วยรอยยิ้มแต่มิสเตอร์เฮนรี่ที่กำลังยืนอยู่หลังหน้าต่างกลับ ขมวดคิ้วแน่นเขารู้สึกไม่พอใจที่งานฉลอง แบบนี้เกิดขึ้นใกล้บ้านของเขาโดยเฉพาะ เมื่อแขกบางคนเป็นคนต่างชั่วชาติความไม่ พอใจค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจเขาและแล้วเขา หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหา เก้าร้อยสิบเอ็ด ฉันต้องการแจ้งเหตุมีคนแปลกหน้ามา รวมตัวกันที่บ้านฝั่งตรงข้ามดูไม่ปลอดภัย เลยพวกเขาอาจจะก่อปัญหารีบมาดูหน่อยเสียง ของเขาเย็นชาและมั่นใจตำรวจตอบกลับว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบโดยเร็วมิสเตอร์ เฮนรี่ยิ้มอย่างพึงพอใจโดยไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นจะทำให้เขาได้ รับเซอร์ไพรส์ที่ไม่มีวันลืมเสียงเพลงใน งานแต่งยังคงดังแว่วเบาๆกลิ่นอาหารหอมอบอวนไปทั่วสวนหลังบ้านแขกทุกคนกำลังพูดคุย และหัวเราะกันอย่างสนุกสนานบรรยากาศเต็ม ไปด้วยความสุขแต่ในขณะเดียวกันมิสเตอร์เฮนรี่กำลังนั่งอยู่ในห้องของตัวเองดวงตา ของเขาจับต้องไปยังบ้านฝั่งตรงข้ามเขา เฝ้ามองแขกที่เดินเข้าออกอย่างไม่วางตา พวกนี้เป็นใครกันแน่เขาพึมพำเบาๆขณะมอง เห็นคนหลากหลายชั่วชาติมารวมตัวกันและ แล้วเสียงไซเรนของรถตำรวจดังขึ้นจากปลาย ถนนไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบไปทั่วบริเวณ มิสเตอร์เฮนรี่ยิ้มเล็กน้อยอย่างพึงพอใจ นั่นไงฉันบอกแล้วว่าเรื่องนี้ต้องไม่ปกติ รถตำรวจสองคันแล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านของ อีวานตำรวจสามนายก้าวลงจากรถพวกเขาสวมชุด เครื่องแบบเต็มยศมือแตะกระบอกปืนที่ข้าง เอวเผื่อว่าอาจจะต้องใช้มันตำรวจเดินตรง เข้าไปที่ประตูรั้วเสียงงานเลี้ยงเงียบลง แขกทุกคนเริ่มหันมามองอีวานเดินออกมารับตำรวจเขาดูไม่ตกใจเท่าไหร่แต่แววตาเต็มไป ด้วยความ สงสัยมีอะไรให้ช่วยหรืออีวานถามพลางยกมือ ขึ้นอย่างสุภาพตำรวจมองหน้ากันเล็กน้อย พวกเขาดูเหมือนลังเลว่าจะพูดอะไรดีหนึ่ง นายเจ้าหน้าที่เปิดสมุดบันทึกก่อนพูดขึ้น เราได้รับแจ้งว่ามีการรวมตัวของบุคคลต้อง สงสัยในพื้นที่นี้เราได้รับสายจากเพื่อน บ้านว่าอาจมีบางอย่างผิดปกติเสียงฮือฮาดังขึ้นจากกลุ่มแขกบางคนเริ่มมองไปรอบๆด้วยความสงสัยอลิซาเบธเดินเข้ามาข้าง อีวานเธอขมวดคิ้วและถามด้วยน้ำเสียงจริง จังบุคคลต้องสงสัยพวกเรากำลังจัดงานแต่งงานคุณหมายถึงอะไรตำรวจเองก็ดูจะเริ่มรู้สึกแปลกๆกับสถานการณ์นี้พวกเขาเห็นว่าแขก ในงานล้วนแต่แต่งตัวดีโต๊ะอาหารเต็มไป ด้วยอาหารราคาแพงทุกคนดูเหมือนมาจากสังคม ชั้นสูงไม่มีท่าทีของอาชญากรเลยแม้แต่นิดเดียวเราแค่ต้องการตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตำรวจพูดด้วยน้ำเสียง ที่อ่อนลงแต่ก่อนที่อีวานจะตอบอะไรออกไป เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังคุณตำรวจครับผมว่าเรื่องนี้มันแปลกมากเลยนะทุกสายตาหันไปมองชายวัยกลางคนที่เพิ่งก้าวออกมา จากกลุ่มแขกเขาสวมสูทสีดำท่าทางสุขุมหน้าเกรงขามแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือตำรวจทั้งสามนายเมื่อเห็นใบหน้าของเขากลับชะงักไปใน ทันทีสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปจากปกติเป็นตื่นตระหนกและตกใจนี่มันตำรวจนาย หนึ่งพึมพำออกมาอย่างไม่เชื่อสายตา มิสเตอร์เฮนรี่ที่แอบมองอยู่หลังผ้าม่านก็เบิกตากว้างเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไร ขึ้นทำไมตำรวจถึงมีปฏิกิริยาแบบนั้นเขา รีบยื่นหน้าเข้าไปใกล้กระสบมากขึ้นชายคน นั้นยิ้มเล็กน้อยก่อนก้าวเข้าไปใกล้ตำรวจผมขอถามอะไรหน่อยนะใครเป็นคนแจ้งตำรวจมา ที่นี่เหรอตำรวจทั้งสามนายมองหน้ากันเหมือนไม่แน่ใจว่าควรจะตอบหรือไม่สุดท้าย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็กลืนน้ำลายแล้วตอบออกมาเราได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านเอิกบ้าน ฝั่งตรงข้ามชายในสูทสีดำพยักหน้าเบาห้าห้าเข้าใจแล้วเขาหันไปมองบ้านของมิสเตอร์ เฮนรี่ด้วยสายตาเย็นชาราวกับรู้ว่ามีคนกำลังแอบมองอยู่พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครตำรวจทั้งสามคนเงียบไปครู่หนึ่งก่อน ที่คนหนึ่งจะพูดออกมาอย่างไม่เต็มเสียงครับแน่นอนว่าเรารู้เสียงกระซิบเริ่มดัง ขึ้นท่ามกลางแขกที่มาร่วมงานมิสเตอร์เฮนรี่รู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แล้วคุณคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีไหมที่มาตรวจสอบงานแต่งของผมจู่ๆความเงียบก็เข้าปกคลุมทั้งบริเวณตำรวจเริ่มมีท่าทาง กระอักกระอ่วนพวกเขาไม่รู้ว่าควรจะตอบอย่างไรผมคิดว่าพวกคุณควรไปได้แล้วชายคน นั้นพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจตำรวจทั้งสามในลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าและเดินถอยออกไปพวกเขาหันหลังกลับไปขึ้นรถอย่างรวดเร็วขอโทษที่มารบกวน ครับเมื่อรถตำรวจแล่นออกไปจากบริเวณนั้นความเงียบยังคงปกคลุมมิสเตอร์เฮนี่ที่ยืนอยู่หลังหน้าต่างตอนนี้มือของเขาเริ่มสั่นเขาไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจถึงกลัวชายคนนั้นและที่น่ากลัวกว่านั้นคือทำไมชายคน นั้นถึงรู้ว่าเขาเป็นคนแจ้งตำรวจมิสเตอร์ เฮนรี่ยืนอยู่หลังหน้าต่างดวงตาของเขายัง คงจับต้องไปยังงานแต่งที่ดำเนินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามทำไมตำรวจถึงกลัวชายคน นั้นเขาเป็นใครกันแน่ความสงสัยเริ่มกัดกินหัวใจของชายชราเขารีบเดินไปที่โต๊ะทำงานเปิดคอมพิวเตอร์และเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอีวานและเอลิซาเบธแต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้เขาต้องชะงักไม่มีข้อมูลชัดเจนเกี่ยวกับครอบครัวของอีวานไม่มีประวัติการทำงานที่แน่ชัดไม่มีแม้แต่ บันทึกการซื้อขายบ้านหลังนี้ทั้งที่เขาแน่ใจว่าพวกเขาเพิ่งย้ายเข้ามาพวกนี้เป็นใครกันแน่ปริศนาแรกอดีตที่ถูกปกปิดในขณะเดียวกันภายในงานแต่งแขกคนหนึ่งกระซิบกระซาบกับอลิซาเบธด้วยสีหน้าจริงจังคุณ แน่ใจนะว่าจะอยู่ที่นี่พวกเขาเริ่มสงสัย แล้วอลิซาเบธยิ้มบางๆและตอบกลับด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นเราต้องทำตามแผนต่อไปทุก อย่างกำลังเป็นไปตามที่เราคาดไว้แขกคนนั้นพยักหน้าเบาๆก่อนจะหันกลับไปปะปนกับผู้คนในงานราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มีบางคนสังเกตเห็นมิสเตอร์เฮนรี่ที่ยังคงแอบมองอยู่ผ่านกล้องส่องทางไกลเขาเห็นท่าทางที่แปลกประหลาดของแขกบางคนดูเหมือนพวกเขาจะไม่ใช่เพียงแค่แขกธรรมดาพวกเขากำลังวางแผนบางอย่างอยู่แต่ แผนนั้นคืออะไรปริศนาที่สองชายปริศนาในสูทดำหลังจากตำรวจออกไปชายในสูทดำเดินไปที่มุมเงียบของบ้านเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรหาใครบางคนเสียงของเขาเคร่งขรึมพวกเขากำลังเริ่มสงสัยปลายสายตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงจริงจังให้แน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเราไม่สามารถให้ใครมาขัดขวาง ได้ชายในสูทดำเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อแล้วคนที่แจ้งตำรวจล่ะมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าเสียงในสายหัวเราะเบาฮ่าฮ่าถ้าเขา เริ่มยุ่งมากเกินไปก็แค่จัดการเขาซะชายใน สูทดำเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยก่อนจะเหลียบตา มองไปที่บ้านของมิสเตอร์ เฮนรี่เขารู้ว่ามีคนกำลังเฝ้าดูอยู่ปริศนาสุดท้ายแผนการที่แท้จริงขณะที่มิสเตอร์เฮนรี่ยังคงสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกมุมหนึ่งของงานแต่งอีวานเดินไป ที่ห้องลับด้านหลังบ้านเขาหยิบแฟ้มเอกสารเก่าๆออกมาจากกล่องเอกสารเหล่านั้นเต็มไป ด้วย ชื่อของบุคคลสำคัญนักการเมืองตำรวจระดับ สูงและชื่อสุดท้ายในแฟ้มเอกสารนั้นโดนัล เฮนระ อีวานจ้องมองชื่อของชายชราผู้เป็นเพื่อน บ้านก่อนจะพึมพำกับตัวเองถึงเวลาชำระอดีต แล้วมิสเตอร์เฮนรี่รู้สึกว่ามีบางอย่าง ผิดปกติยิ่งค้นหาเขายิ่งพบกับเงื่อนงำที่ น่ากลัวภาพจากกล้องส่องทางไกลเผยให้เห็น ว่าอีวานและแขกบางคนดูเหมือนกำลังวางแผน บางอย่างลับห้าห้าพวกมันกำลังทำอะไรกันหัว ใจของเขาเต้นรัวมือสั่นขณะกดเบอร์ โทรศัพท์เรียกตำรวจอีกครั้งแต่ก่อนที่เขา จะกดโทรออกไฟในบ้านของเขาก็ดับลงทันที มิสเตอร์เฮนรี่สะดุ้งเฮือกบรรยากาศรอบตัว เงียบงันมีเพียงเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นจาก หน้าประตูบ้านเคาะฮ่าฮ่าเขากลั้นหายใจก่อนจะค่อยๆเดินไปที่ประตู เมื่อมองผ่านช่องตาแมวเขาเห็นชายในสูทดำยืนอยู่มิสเตอร์เฮนรี่เปิดประตูเถอะเรา ต้องคุยกันเสียงทุ้มต่ำดังลอดเข้ามา มิสเตอร์เฮนรี่รู้แล้วว่าถ้าเปิดประตู นั่นอาจหมายถึงจุดจบของเขาเขาต้องหนีนี้ และเขาต้องหนีเดี๋ยวนี้การเผชิญหน้าครั้ง สุดท้ายมิสเตอร์เฮนรี่รีบวิ่งไปที่ห้อง ใต้ดินเขารู้ดีว่าที่นั่นมีปืนเก่าที่ เก็บไว้ตั้งแต่สมัยเป็นตำรวจแต่ขณะที่เขากำลังเปิดตู้เซฟเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจาก หลังบ้านพวกมันบุกเข้ามาแล้วเขาหยิบปืน ขึ้นมามือสั่นแต่ก่อนที่เขาจะได้เหนี่ยว ไกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างหลังวางปืนสมิสเตอร์เฮนรี่คุณหนีไม่พ้นหรอกอีวาน ยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับชายในสูทดำดวงตา ของพวกเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาพวกแกเป็น ใครกันแน่มิสเตอร์เฮนรี่ตะโกนอีวานยิ้มเย็นก่อนจะโยนแฟ้มเอกสาร ใส่เขาเต็มไปด้วยความลับเกี่ยวกับตัวเขา เองคุณยังจำได้ไหมว่าเมื่อ สามสิบ ปีก่อนคุณทำอะไรไว้มิสเตอร์เฮนรี่หน้าซีดเขาเปิด แฟ้มออกและดวงตาของเขาก็เบิกกว้างภาพหลักฐานเกี่ยวกับคดีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คน ผิวสีเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ถูกปกปิดโดยตำรวจบางนายและเขาคือหนึ่งในนั้นคุณนี้ อดีตไม่ได้หลอกอีวานพูดเสียงเรียบเพราะ เราไม่ใช่แขกธรรมดาเราคือคนที่รอดชีวิต จากสิ่งที่คุณทำจุดจบที่เลี่ยงไม่ได้ มิสเตอร์เฮนรี่หายใจถี่ความลับที่เขาซ่อน ไว้มาทั้งชีวิตกำลังย้อนกลับมาเอาคืนเขา ไม่นะพวกแกไม่มีหลักฐานอีวานหัวเราะเบาๆ ก่อนจะชี้ไปที่กล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ใน บ้านเราบันทึกคำพูดของคุณไว้หมดแล้วเสียง ไซเรนตำรวจดังขึ้นจากด้านนอกคราวนี้ มิสเตอร์เฮนรี่เป็นฝ่ายถูกจับกุมในขณะที่ เขาถูกพาตัวไปเขาหันไปมองอีวานเป็นครั้ง สุดท้ายก่อนที่อีกฝ่ายจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำ เสียงเย็นชาความยุติธรรมอาจารย์สุดท้ายมัน จะมาเสมอมิสเตอร์เฮนรี่ถูกใส่กุญแจมือ ตำรวจลากเขาออกจากบ้านเสียงไซเรนยังคงดัง ก้องไปทั่วละแวกนั้นเพื่อนบ้านหลายคนออก มายืนดูรวมถึงแขกในงานแต่งของอีวานแต่ สิ่งที่ทำให้เฮนรี่ตกใจที่สุดคือตำรวจนะ เดียวกับที่เคยกลัวชายในสูทดำตอนนี้กลับ เป็นฝ่ายจับกุมเขานี่มันเรื่องอะไรกันเขา ตะโกนด้วยความสับสนพวกแกวางแผนทั้งหมดนี้ ใช่ไหมอีวานเดินออกมาพร้อมกับแฟ้มเอกสาร ในมือใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา คุณคิดว่าเรื่องพวกนี้จะถูกฝังไปตลอดงั้นเหรอเขายื่นแฟ้มให้ตำรวจนี่คือหลักฐานที่มิสเตอร์เฮนรี่เกี่ยวข้องกับการฆ่าล้าง เผ่าพันธุ์เมื่อ สามสิบ ปีก่อนเขาคิดว่าทุกอย่างถูกทำลายไปแล้วแต่เรามีสำเนาทุกอย่างและตอนนี้โลกจะได้รับรู้ความจริง มิสเตอร์เฮนรี่พยายามดิ้นหนีน้ำเสียงของ เขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวไม่พวกแกไม่มี สิทธิ์ทำแบบนี้กับฉันฉันเป็นคนขาวฉันเคย เป็นตำรวจพวกแกมันแค่ปังเสียงปืนดังขึ้น ขัดจังหวะทุกคนหันขวับไปมองชายในสูทดำเก็บปืนลงข้างเอวกระสุนเพียงนัดเดียวยิง เข้าที่พื้นตรงหน้ามิสเตอร์เฮนรี่เงียบซะถ้ายังอยากมีชีวิตไปขึ้นศาลเฮนรี่ ตัวสั่นไม่กล้าพูดอะไรอีกตำรวจพาตัวเขา ขึ้นรถเสียงกุญแจมือกระทบกันดังแก่ก่อน ที่รถจะแล่นออกไปจากบริเวณนั้นอีวานมอง ตามรถที่พาอดีตผู้ก่อกรรมของครอบครัวเขา ไปในที่สุดความยุติธรรมก็มาถึงอลิซาเบธเดินเข้ามาหาเขาเธอจับมืออีวานแน่นก่อน กระซิบเบาฮ่าฮ่าถึงเวลาฉลองแต่งงานของเรา จริงๆสักทีแล้วล่ะ อีวานยิ้มงานแต่งยังคงดำเนินต่อไปแต่คราว นี้ทุกอย่างเป็นไปเพื่ออนาคตที่สดใส ปราศจากปีศาจจากอดีตผิด